สวัสดีครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับวันนี้อยู่ที่วิหารน้องไอ้มะขามครับเรียกว่าไอ้มะขามนะครับ เป็นเด็กวัดสายไหม ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้อยู่ในวิหารนี้คนก็มาทำการไหว้แล้วก็แก้บน น้องมะขาม วันนี้อาจารย์จะพามาแก้บนนะครับเมื่อรอบก่อนน้องมะขามให้70นะครับแล้วรอบที่ผ่านมาอาจารย์ก็ยังไม่ได้มาแก้วันนี้จะมาแก้บนกับน้องไอ้มะขามนะครับวันนี้ได้จัดเตรียมของแก้บนไว้แล้วนะครับนี่นะครับ มีเสื้อผ้ามีของเล่นมีน้ำมีนมนะครับมาขอพรน้องไอ้มะขามด้วย จะขอโชคขอลาภด้วยหลังจากแก้บนเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับอาจารย์จะทำการแก้บนยังไง เดี๋ยวเรามาฟังรับชมรับฟังกันแล้วต่อด้วยการขอพรน้องไอ้มะขามด้วยประวัติน้องไอ้มะขามนี่เป็นที่ฮือฮามากแถวสายไหมนี่นะครับก็ต้องบอกว่า สัปเหร่อวัดทีแรกเลยที่ฮือฮามาเข้าฝันสัปเหร่อวัดถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วคนก็ถูกรางวัลที่หนึ่งหลายคนเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะสัปเหร่อวัดคนข้างนอกวัดพากันมาแก้บนเนี่ยจากเห็นเสื้อผ้าชุดที่แก้บน มีเยอะมากแล้วก็มีไก่ที่แก้บนแล้วก็มีของเล่นที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับของเล่นนะครับที่มาแก้บนกับน้องไอ้มะขามเยอะมากเลยนะครับชื่อไอ้มะขามเด็กวัดสายไหมครับ อันนี้ชุดแก้บนใช่ไหม เดี๋ยวพี่ได้ถ่ายรูปไปก่อน โอนต้องนั่งตรงนี้หันหน้าเฉียงอย่างนี้
หนูนั่งไม่ได้
อ๋อนั่งไม่ได้นี่ไง เพราะว่าเสียงออกมาอยู่แล้ว ครับพอดีวันนี้คุณวิมาทำการแก้บนนะครับแล้วอาจารย์ก็เลยตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสวดไหว้น้อยมะขามพร้อมกันนะครับแล้วก็มาทำการแก้บนพร้อมกันแล้วขอโชคขอลาภพร้อมกันนะครับ ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสุวรรณโย ปิยกุมาโรมหาภูโตมหิทธิโกสัพพะหิเส สุวันตโกสัพพะคาเมสุโคจะโรสัพพะชนานังหะทะเยมหาเดโชปวิติโกรัตนตยะ เตชะสาเทนังอิทธิพะเลนะกุมาโรมหิทธิโกสามจบนะครับเอาอีกครั้งนะครับ โอมสุวรรณโยปิยะกุมาโรมหาภูโตมหิทธิโกสัพพะหิเสสุวัตตโกสัพพะคาเมสุโคจโรสัพพะชนานัง หะทะเย มหาเดโชปวิติโกรัตนตยะ เตชะสาเทนังอิทธิพะเลกุมาโร มหิทธิโก โอมสุวรรณโยปิยกุมาโรมหาภูโตมหิทธิโกสัพพะหิเสสุวัตตโกสัพพะคาเมสุโคจโรสัพพะชนานังหาทะเยมหาเดโชปวิติโก รัตนตยะเตชะสาเทนังอิทธิพะเลนะกุมาโรมาหิทธิโก นะกุมาโร
นะกุมาโร
ไอ้มะขาม นะโมพุทธายะนะกุมาโร ไอ้มะขามนะโมพุทธายะนะกุมาโร
กุมาโร
นะไอ้มะขาม
มะขาม
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
โอมสีสี
โอมสีสี
วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้านางสาวพัฒนวุฒิบุญพิทักษ์
ณวันนี้
จะ
ขอทำการแก้บน
จะทำการแก้บน
กับไอ้มะขาม
กับไอ้มะขาม
ศิษย์วัดสายไหม
ศิษย์วัดสายไหม
แห่งนี้
แห่งนี้
อธิษฐานว่าเราจะแก้เรื่องอะไรยังไงเอาอะไรมายังไงเอาให้และสุดท้ายบอกให้ขาดจากกันด้วยนะ
ข้าพเจ้าได้นำของมาถวายตามที่แก้บนที่ขอโชคขอราภเมื่องวดวันก่อนที่ได้เลข70ไป ถ้าเลขออกลูกถูกรางวัลลูกจะนำของมาถวายในวันนี้ลูกนำมาของสิ่งของเหล่านั้นมาถวายประกอบไปด้วย ของเล่น ปืน รถ
เสื้อ
เกมต่อ ชุดนักบิน เสื้อผ้า น้ำ
ขนม
ขนม เค้กขนมเอแคร์รวมถึงน้ำแดงมาถวายไอ้มะขาม
ในวันนี้
ในวันนี้
และขอให้สินบนทั้งหลาย
ขอให้สินบนทั้งหลาย
ที่มีต่อไอ้มะขาม
ที่มีต่อไอ้มะขาม
ศิษย์ไว้สายไหม
ศิษย์วัดสายไหม
ขอให้ขาดจากกัน
ขอให้ขาดจากกัน
จบสิ้นกัน
จบสิ้นกัน
และโปรดมารับ
และได้โปรดมารับ
เครื่องบูชา
เครื่องบูชา
สักการะทั้งหลาย
สักการะทั้งหลายในวันนี้
ในวันนี้ ณกาลบัดนี้ด้วยเถิน
และการวันนี้ด้วยเทอญสาธุ
สาธุสาธุสาธุ มารับแล้วให้บังเกิดโชคลาภด้วยนะประทานพรจากโชคลาภให้เราด้วยสาธุสาธุสาธุ ไว้เสร็จแล้วปักข้างนอก ต้องบอกว่าน้องไอ้มะขามเนี่ย มีฤทธิ์มีเดชไม่แพ้กับ กุมารที่อื่นนะครับต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากเฮี้ยนมากครับที่นี่นะครับเดี๋ยวว่างๆอาจารย์จะมาอัดคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับประวัติน้องไอ้มะขามนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาอัดให้ท่านผู้ชมฟังว่าประวัติเรื่องราวมาเป็นยังไงอย่างละเอียดเลยนะครับแต่วันนี้อาจารย์มาอัดนี่วันนี้เย็นมากนะครับเพราะต้องรีบมาจากต่างจังหวัดมาทำการแก้บนให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอพรเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่16วันนี้คือวันที่15สิงหาคมพรุ่งนี้วันที่16สิงหาคม2564แล้วจะได้เอาเลขรางวัลไปฝากท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับที่อยู่ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั่วโลกนะครับ เราเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับ จะขอเลยไหม เป็นไงเสร็จแล้วมั้ง
หรือจะเอาเงินไปถวายก่อน
จะขอก็พูดออกเสียงหน่อยเดี๋ยวจะได้พูดอย่าพูดในลำคอเบาๆนะพูดออกเสียงนิดนึง วันนี้เรามาที่นี่เย็นมากตอนนี้วันนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นก็คนไม่ค่อยมีดีจังเลยนะครับสงบดีครับ เหมาะกับการอัดคลิปมาฝากท่านผู้ชมแบบสวยๆเลยนะครับ ครับ เดี๋ยว คุณวิเขาจะ ขอน้องไอ้มะขามเด็กวัดสายไหมนะขอโชคขอลาภเผื่อมาฝากกับท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับ วิธีการบูชา วิธีการบูชาน้องไอ้มะขามเด็กวัดสายไหมนะครับป้ายจะบอกไว้เลยนะครับว่าไหว้บูชา ถ้ามาไหว้บูชาจุดธูป5ดอก บนบานศาลกล่าวจุดธูป9ดอก แก้บนก็จุดธูป9ดอกนะครับตามนั้น ครับเดี๋ยวให้คุณวินะครับอธิษฐานขอ พูดออกเสียงหน่อยนะครับเปิดแมสก็ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสุวรรณโนปิยกุมาโรมหาภูโตมหิทธิโกสัพพหิเสสุวัตโกสัพพคาเมสุโคจโรสัพพชนะนานัง หะทะเยมหาเดโชปวิตโกรัตนติยะ เตชะสาเทนังอิทธิ พะเรนะกุมาโรมหิทธิโก โอมสุวรรณโยปิยกุมาโรมหาภูโต
ขณะที่สวดนะครับจิ้งจกร้องทักพอดีเลย
มหิทธิโก สัพพหิเส
เป็นนิมิตครับ
สุวัตโกสัพพเคเมสุโคจโรสัพพชนะนานัง
เป็นนิมิต
หะทะเยมหาเดโชปวิติโก รัตนติยะเตชะสาเทนังอิทธิพะเรนะกุมาโรมหิทธิโกโอมสุวรรณโยปิยกุมาโรมหาภูโตมหิทธิโกสัพพ หิเส สุวัตโกสัพพคาเมสุโคจโรสัพพชนะ นานังหะทะเยมหาเดโชปวิติโก รัตนติยะ เตชะสาเทนังอิทธิพะเรนะกุมาโรมหิทธิโก ข้าแต่ไอ้มะขามนวัดสายไหมวันนี้ลูกนางสาวพัฒนาวัฒนบุญทักษ์ เมื่อจะแก้บนไปแล้ววันนี้ลูกก็ขออยากจะขอโชคขอลาภในการเสี่ยงโชคในงวด ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้คืองวดวันที่16สิงหาคม2564ลูกขอโชคลาภจากแม่ขามจากการเสี่ยงโชค ใน10 ซีในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ
นะลาโภนะโมอายะนะลาโภนะ
นี่นะคะจะเป็นเลขที่ในการเสี่ยงโชค จะเป็นเลข17นะคะ
ครับเดี๋ยวหยิบไปให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ ขอแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ไอ้มะขามถ้าถูกรอบนี้อีกนะขอให้ถูก10 งวดติดต่อกันเลยนะให้มีชื่อเสียงลือชาของน้องไอ้มะขามไปทั่วทุกแดนดินเลย นะน้องไอ้มะขามศิษย์วัดสายไหมนะจะได้มาอัดคลิปประวัติของน้องมะขามด้วยโอเคนะ สาธุ
ถ้าลูกได้ในการเสี่ยงโชคเลขที่ได้เมื่อดังกล่าว ลูกก็จะนำของมาถวายเหมือน ครั้งนี้เหมือนเดิม โดยไม่ได้ระบุว่าเป็นสิ่งใดก็ขอจะได้จัดหามาให้ไอ้มะขามเนาะ สาธุ
สาธุสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกรยถากโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโพนิตังนันตลังสัพพสิทธิไอ้มะขามเด็กวัดสายไหมประสิทธิสวาหะสาธุสาธุ ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับพิธีเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ได้เลขโชคเลขลาภไปฝากท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยแล้วนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องมะขาม น้องไอ้มะขามศิษย์วัดสายไหมนะครับ ตามนี้ครับขอบคุณครับ เทปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ